หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับงมงมสาวสาว Channel มื้อนี้สิพามาเล่นน้ำตกรีวิวน้ำตกซำกกหาดครับผมไปเจอกันเลย คลิปนี้งมงมสาวๆมีสปอนเซอร์เข้าครับผม ผู้ใดสนใจที่ดินแบ่งขายภูผาม่าน
มื้อนี้สิมารีวิว ตกซ้ำกกหาดครับ
ซึ่งกำลัง
น้ำตกลึกลับ
เป็นพื้นที่เศรษฐกิจทางด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่นแทบจะมีอำเภอเดียวด้วยซ้ำ
มันค่อนข้างที่
เฮามี
หายาก
เพจ
แต่เขามากะบ่ค่อยยากปานใด
โครงการอ้อมกอดขุนเขาครับมีทุกทำเลมีทุกราคาให้ท่านได้เลือกซื้อครับผมขอบคุณสปอนเซอร์
น้ำซอก
ผู้ใหญ่ใจดีของเรามากๆครับกดติดตาม
ของน้ำตก ก็คือเนี่ยครับผม
เฟซกดติดตามเพจหรือ add ไอ ดี มาสอบถามได้ครับ
signature มองนี้ ก็เพิ่มความหลอนในการย่างน้ำตก ในการไปท่องเที่ยว เชิง มีหลอนมาเป็นเชิงนิเวศเชิงมีหลอน และก็มื้อนี้มีต้นไม้ล้มทับทางขึ้นน้ำตก ซึ่งมันเป็นอย่างที่รุ่นสำหรับนักผจญภัยอย่างผมโอเคครับ โอ้ย โอ้ยอย่างเนาะ เอ๊ะ เป็นอย่างกูคือมาพอแต่จังซี่แต่เนาะ สมงมเศร้าๆเออเอาไป อ่ะ นี่ครับผม นี่ การมาเที่ยวน้ำตกที่เพิ่มอรรถรสความหลอนไปอีกแบบ โดยมีศาล ตะปูนั่งตุนหมุดอยู่ แล้วก็อีกหลายๆศาล อ่าขอเข้าพื้นที่นะครับ โอเค น้ำใสบ่เขาบอกว่า ห้าสิบเมตร ระหว่างทางนี่ก็ที่ พวงมาลัยมี ธูปเทียน เพิ่มความ เย็นและเยือกเข้า สู่หัวจิตหัวใจ คือเขาไม่ต้องเล่นน้ำตกก็ได้เขาเห็นแค่ทางเขา เขาก็คนคิดลุกแหละครับ มาเบิ้งมันนี่ทางเขาน้ำตกเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสี สีฟ้าว่ะ โอ้ นี่ครับ ทางเขาสิมีสองแบบ ทางไปน้ำตกสั้นมันอยู่พุ่น สั้นมันอยู่พุ่น อ่า มันมีเขาได้สองแบบ สิลงตรงนี้สำหรับท่านที่บ่มั่นใจ แล้วก็ จะมองหันผมต้องมาโดดให้ได้ แขนมาท่านในเสาเจ็บอยู่ เขาสิไปทั้งไม่อย่างซี่ก็ได้ หรือสิย่างขับไปซี่ก็ได้ แต่ว่าผมมั่นใจในตัวเอง ผมต้องเดินข้ามนี้ผมเดินผมเดินข้ามบ่อย เห็นมาเนาะ ตกหาเลยแต่กูนี่ ขาขึ้นสั่นมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย มือขาคือซ้ำเนาะบัดนี้ ตื่นเต้นหมดอยู่หน้ากล้องโอ้ ครับ เราต้องทรงตัวดีๆนี่คืออรรถรสในการท่องเที่ยวเชิงผจญภัยเพิ่มเพิ่มเพิ่มนี่แน่กูรอดกูรอดแล้ว เนี่ย โอ้ หน้ามาธรรมดากันครับผม เฮ้ยนาเลนชิบหายวะโอ้ยโอ้ยหมดหมดหมด โอ้ย นาเลนนาเลน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ บ่ธรรมดา นี่ก็ถือว่าเขาง่ายก็น้ำตกลับซ้ำหกหมื่นอยู่ครับ มันก็จะเป็นสั้นๆอ่ะเดี๋ยวหาเบอร์ นี่ เอา ไปไป เออ เราต้องย่างไปข้างบน นี่ห่วงพาอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่ไหวแล้วครับมดกัดขาผม ก็ตาย <laughs> แม่ ย่างผ่านกล้วยหมด หมดนะ โอ้ย เดี๋ยว โอ้ยเยอะ ย่างผ่านกล้วยหมดเมื่อกี้ นะ แม่ ลงล่างมึงเนี่ยแล้ววะ อ๋อ เออ อ๋อเหี้ย เดี๋ยว ของไม่เท้าออกจากกระเป๋ากันครับ โอเค มันจะใส่เป็นตาโดดอยู่ เดี๋ยว โดดบ่อแรกเลยแล้วกัน อ่ะ โดดบ่อแรกครั้งแรกจะเป็นยังไงเนี่ยกูนี่ เฮ้ย เฮ้ยกูต้องโดดแล้วเนี่ย ไม่โดดไม่กี่บาทนะ อะไร ตายงมงมก็สาวต้องโดดครับผม โอ้ แม่งเอ้ยน้ำตึง โอ้ยหมดกัด อ๋อ ไปเนี่ย จะโดดแห้งตัวนี้ นี่นะครับเห็นแล้ว เดี๋ยว มันขึ้นง่ายๆได้ครับหมวกแล้วมันใจขึ้นเยอะ มันก็ใส่ใส่ได้ด้วยครับผม ยังไงนะ ก็ต้องใส่รองเท้าแบบดีๆนะ โอ้ ใส่ไว้วันนี้ เดี๋ยว เราจะเป็นนางทำสมาธิกันอยู่หัน นางก็ใส่อยู่ครับ บ่ขึ้นยากนี่ประจักษ์กันอ๋อ ไป โอ้โห บ่อนี่สีเขียวมรกตเลย ทีนี้ชิงช้าร้อนๆอยู่อันนึง เดี๋ยวพาไปเบิ้งอีกบ่อนึง ผมเห็นแวบๆเมื่อกี้ บ่อสีฟ้าอืมนี่ ของแท้ นี่ ของแท้ครับบ่อสีฟ้า นี่ ไม่ต้องไปซ้ำกกมือก็ได้นี่ ถ้าผู้ใดขึ้นยากเนี่ยมันนี่ก็สีฟ้าแล้วนี่ สีฟ้านี่มันอาจจะเกิดจาก เขาเอิ้นนี่อย่างก่อสารหินปูนเด้อ น่าจะประมาณนี้ ผมก็บ่รู้กัน ชิงช้า ชิงช้าเคยเล่นแล้ว อันนี้จะโดดได้ปะวะ น้ำมันก็เขียวเลยวะ น้ำเขียวใส่ปีเลย ขาจะบ่หักหรอเอาดากลง ขาจะบ่หักหรือวะ เอาดากลงเหรอ เวียนอย่างเสียงเสียงอีกแล้ว นะ เพื่อความสุขของท่านผู้ชม รอดอีกครั้งหนึ่งโอ้ โอ้ โอ้โหเย็นเลย โอ้ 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 เอ๊ะ ผมรอดอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ ผมจีโดดที่ได้อีกจากปีก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็สี่สองแล้วครับ เดี๋ยวปีจะหาสิบแล้ว แต่ไม่ถือว่าน้ำหน่อยเดียว แต่ว่ากาเขาไปใกล้ๆมันสิ่งนี้แบบแรงลม มันสิ่งนี้แรงกับเพื่อมของน้ำ เป็นเอาว่าสดชื่นดีครับ อีกรอบไหม พร้อมย่างโดดท่าใดดีวะ คอมเมนต์ว่าย่านเจ็บได้ย่านเจ็บกันได้เลย ว้าว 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 โอ้ โคตรเย็นเลย ฮะ โอ้ สดชื่น โอ้ แขนหายได้เลยเนี่ย น้ำมันตน มาลองขึ้นไปเบิ่งว่า แรงกับเพื่อมันสิหลายไปจ้ะ น้ำบ่ค่อยไหลมั้ย แต่น้ำเบิดเร็วเร็วมั้ง ก็พอได้เย็นอยู่หรอก โอ้ โอ้ เราจะไปนั่งสมาธิ ผมมารักษาแขนผมอะ แขนผมมันหายเด้อ โอ้ เข้ามาเราได้รับลม น้ำตนภูบัง หม้องใดมีน้ำหม้องนั้นมีชีวิต โอ้ น้ำแร่ธรรมชาติ
ด้วยความที่ว่าผมเคยมาแซ่น้ำตกซำกกมูลในคลิปที่แล้ว แล้วแขนที่ผมส้นหลังจากที่ขับวิบากตกเข้ามาปรากฏว่าแขนผมดีขึ้นภายในสองมือทั้งที่ผมรักษามาเป็นเดือนแล้วครับ ปรากฏว่าผมกลับมาขับวิบากได้คือเก่า ผมก็เลย มีแรงบันดาลใจที่สิไปแซ่น้ำตกผมไม่รู้ว่ามันมีแร่ธาตุหรือผมอาจจะคิดเองเพราะน้ำมันเย็นก็ได้แต่ผมก็เคยเอาน้ำแข็งมาครบแล้วแต่มันบ่หายแต่นี่มันทำให้แขนผมดีขึ้นครับผมก็เลยกลับไป อีกรอบ มันอาจเกิดจากความเชื่อของผมเองก็ได้ที่ผมคิดว่ามันมีแร่ธาตุแล้วพอผมไปแซ่ มือปรากฏว่ามือผมหายดีภายในสองมือ คือ ความเชื่อมันก็เฮ็ดได้ทุกอย่างครับผมแม้กระทั่งพีระมิดอังกฤษเอ้ยพีระมิดของอียิปต์เออ ก็เกิดจากความเชื่อ กำแพงเมืองจีนก็เกิดจากความเชื่อ วัดใหญ่ๆเขาพระวิหารก็เกิดจากความเชื่อด้วยกันทั้งสิ้น ถ้าเขาเชื่อว่ามันจะหายมันก็ต้องหายครับผมขอบคุณสำหรับธรรมชาติดีๆแร่ธาตุที่อยู่ในอำเภอภูผาม่านอยู่ในซอกหินไหลลงมาเฮ็ดให้แขนผมหายครับ
ขอพลังแก่ข้าทุก ขอพลังให้ผมด้วย ขออัน ชื่นเลย อยากให้มาสัมผัสครับ หินนะครับโอ้ยเบี้ย สุดยอด มีแห้งด้วย เวลาหน่อยครับผมเฝ้าไปเฮ็ดงาน ไหน กินเลย บอป่ะ โดดสูงเขาเก้าได้ป่ะ แหมโดดบ่พ้นยังโดดได้ เดี๋ยวผมจะโดดสูงเก่า จะรอดปะ เราไปรอไปลุ้นกันครับ น้องแมว โอ้สูงอยู่ว่ะ กล้าโดดปะน้อนี่ โดดสูงเอาไม่น่าเป็นยัง ว่าตอนนั้นผมโดดจากจุดนั้น จุดนี้ก็น่าเป็นยัง แต่ผมมีหม่องแลนถอยวะ มันมีหม่องแลนถอยวะ เอาได้ดีวะ อ่ะ เพราะว่าหม่องนี้เป็นหินอะ บรรยากาศกำลังดีครับ โอ้ เย็นชื่นใจ โอ้มันลึกครับ นี่โดดได้เยอะมันลึก เป็นน้ำลึก เดี๋ยวมีอีกบ่อหนึ่งข้างล่าง เดี๋ยวจัดให้ มาพอ สั้นหนึ่ง สั้นนี่เป็นสีฟ้าเลยสั้นนี่ อ่า เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้แล้วมันเป็นสีฟ้า ลองเบิ่งแล้วกันเลิกบ่เลิกวะ เอ้า น่าจะยังมั้ง น่าจะรอดเหมือนทุกครั้งทุกครั้ง น่าจะรอดเหมือนทุกครั้ง เอ้าใส่หมวกพร้อม หนึ่งสองสาม โอ้ เย็นสบาย yes yes ไปไปกันต่อ ไป น้ำเย็นใส โอ้ มันใสว่ะสั้นเนี่ย สั้นนี่แม่งมันใสว่ะ โอ้ เฮ้ยมึงนี่แม่งอัศจรรย์ว่ะ เดี๋ยวให้เบิ้งครับ นี่มันเป็นแบบธรรมชาติมากเลยอ่ะ โอ้ โห เฮ้ยโอ้พ่อไหมครับ โอเคเบิร์ดมือ ว้าว สีฟ้าสวยเลยครับ ว้าว ไม่ธรรมดาจริง สีฟ้าสวยงาม โอ เค บนลึกไปได้ดอก มึงละ น่าจะ น่าจะบ่มีปัญหา ง่ายเลยนี่ กัดจะเดิน โอ้ โอ้ทำลายน้ำสีฟ้า โอ้ น้ำใสเลยว่ะ แต่ละเย็นโคตร โอ้ โห เฮ้ย โอ้มันยังมีอีกหลายบ่อเลยอ่ะ มึง โอ้ มันก็งามเท่ากันนี่หว่า โอ้ ยังมีอีกหลายบ่อเลยอ่ะ ลงจังใดละบัดนี้ โอ้ โอ้ สวยงามเลยครับ ได้เบิ่งคลิปนี้บ่ผิด บ่อนี่ก็สีฟ้า อันนั้นก็สีฟ้า ไอ้น้ำตกภูผาม่านนี่จะสีฟ้าวะ นี่เครือไม้โหนพร้อม น้ำตั้งแต่น้อนี่เนาะ โดดไปสิรอดปะเนาะ เดี๋ยวลงในเครือเถาวัลย์แล้วกัน สูง สูงใส่ได้ผู้รู้น้ำตกก็ตื่น นั่นเด้อมัน เอาไปจ้ะ รอดเช่นเคย รอดเลยเพื่อน โอ้ ตาแบงมีคนหลายบอเลย โดดบนมือแล้วสิ โอ้ยขึ้นได้บาท มันมีบอสีป่าหลายบอนะครับผม
คนที่บ่เคยมาซำกกหาด
โดดรถมือกับบ่เบิด
หรือเคยมาแต่บ่ได้ย่างลงไปข้างล่างสิเสียใจครับผมซำกกหาดมันสิเป็นสั้นสามสี่สั้นลงไปเรื่อยๆ
จากบอแล้ว มีบอสีป่าคนหลายเลยบุญน่ะ
น้ำสิฟ้าสิสวยลงไปเรื่อยๆครับผม
โอ้บุญพี่
อันนี้ผมมาครั้งที่สามที่สี่แล้วแต่ผมก็บ่เคยได้ลงมาสำรวจข้างล่างแต่ว่ามาเฮ็ดคลิปนี้ถือว่า
ได้เป็นที่ผมไปแล้ว
คุ้มครับผมที่จริงอ่ะผมจะโดดให้ทุกบ่อเลยเด้แต่นี่ทำเต็มที่ผมได้
เดี๋ยวลงไป
โดดได้จากบ่อว่าประมาณสี่ห้าบ่อครับผมเบิ่งเอาตามคลิปเลยครับโคตรมันเลย
มันก็สวยอยู่ครับผมก็ถือว่า ถือว่าโอเคเลยล่ะเออ มักของหน้ามันเป็นสีฟ้าเลยแหละครับ เรียกว่ามันสบายตาเดี๋ยวผมจะลองไปโดดอีกบอลหนึ่งคือมันมีหลายบอลอยู่ครับแต่ผมย่างมวยหรอกมื้อนี้ เดี๋ยว รอบหน้าที่มันรีวิวให้แตกต่างกัน เอออันนี้เลิกบ่นี่โดดได้ปะวะ โดดได้ปะนี่ โอ้ยจะโดดเพราะมันน้อยมันบ่ฟ้าวะ โดดสีฟ้าดีวะ ว้า เห็นกับต้องพอ นี่บอลนี่น่าโดดครับ บอลนี่ผมมันน่าโดด บอลสวยเลย รอดบน อะไรวะ มันแบบมีน้ำรับน้ำกินป่าไปได้ไกลเลยครับ บอลนี่น่าโดดดู เดี๋ยวหาหม่องลงกัน ครับต้นใหม่
Never hung with the prince or jocks in a row, searching for a fight. But if you like rock and roll too, I put my head on the block for you.
รอดปะเนาะ เอาใจซอยครับผมอุ้ย สิรอดหรือบ่รอด อาจจะไม่มีปัญหาครับ ขึ้นหมดได้แล้วบัดนี้ เดี๋ยว เอา ไหวปะเนี่ย สิไหวปะ
Machine, you were never the homecoming queen. But
รอดอีกตามเคยครับ เดี๋ยวรอบนี้สุดท้ายเจียวไปน้ำกันครับ เออต้องไปน้ำ ลองมือ รอดไม่รอดครับผม โอ้ โอ้ รอดอีกตามเคยครับผม ลงไปได้อีกหลายชั้นอยู่ครับผม จะโดดเล่นอยู่ครับผมว่าสูงกว่าแด อ้าว อยากไปอีกบ่อนึงแต่บ่มีเวลาครับ โอเค คลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณครับ ขึ้นไปวันเนี้ย
นี่ก็จบลงด้วยดีครับผมโดยการผมโดดน้ำตกซำกกหาดจากบอว่าประมาณสี่หาบอแต่ก็พอถึงหินครับผมถือว่าโชคดีครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่ด้วยครับเด้อเอาไปจบคลิป
จักร้อยร้อยลังสิเอาเมียน้อยจักร้อยร้อยนางมานั่งคุยห่างจักร้อยร้อยคน
มีเมียหลายคนสิเลี้ยงไหวบ่
สำบายเอามีวิธีตัว อยากมีรถจักร้อยร้อยคัน เติมน้ำ